สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ค่ะ ยายไพศรีก็ตอบทุกข้อความเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าโค้งสุดท้ายแอดใบหอมว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วแอดใบหอมโค้งสุดท้ายให้เข้า 61 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดนี้ว่าแอดใบหอมให้หยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายมาแล้วเด้อจ้าว่าซั่นของแอดใบหอมเนาะพี่น้อง สองตัวมี 62 63 65 68 67 ว่าซั่นจ้า สามตัวก็มี 6 367 467 และ 967 ตัวเดียวเน้นๆ ก็คือ 67 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางโค้งสุดท้ายแอดใบหอมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าให้มาหลัก 10 และหลักหน่วย จับคู่ให้พร้อมว่าซั่นจ้า ของอาจารย์รัฐ เกตแก้วสิริเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 12 72 82 17 77 และ 87 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ เพิ่นบอกว่าคัดมาให้แล้วเรียบร้อยเด่นๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสรุปได้ก็คือ 72 27 ว่าซั่นจ้า พี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยนะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า แนวทางของมังกรเจ้าพระยาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วฟัน 7 ให้ 75 ออก 57 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ามาเบิ่งงวดนี้ว่ามังกรเจ้าพระยาให้หยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มังกรเจ้าพระยาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 1 ธันวาเนาะพี่น้องเนาะ ฟัน 2 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสองตัว 21 25 สามตัวก็ 721 725 825 และ 821 เม็ดเดียวล่างแขนๆ พี่น้อง เพิ่นว่า 09 ว่าซั่นจ้า พี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางของแอดมังกรฟ้าอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า แต่ว่ายายไพศรีไปเห็นมางวดนี้งวดแรกก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าสรุปเด่นบนว่าซั่นจ้าของคูเมืองเนาะจ้าเพิ่นสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วเนาะจ้าเนาะ3ตัวแอดคูเมืองกะ236 238 234และ230พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางจากสรุปโค้งสุดท้ายแอดคูเมืองเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ ลุงแป้นว่าซั่นจ้า1 ธันวาว่าซั่นลุงแป้นเพิ่นบอกว่า3ตัว605 2ตัวก็มี05 91 53และ56 3ตัวท้ายพี่น้อง885 929พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสูตรดับแต่มันบ่ดับว่าซั่นจ้า สุ่มก่อกิตติว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสูตรดับแต่มันบ่ดับเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้1เนาะจ้าออก761ว่าซั่นจ้างวดนี้ให้0สูตรดับแต่มันบ่ดับพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งซอยกันเนาะจ้าเนาะสูตรดับแต่มันบ่ดับว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็ได้ศูนย์ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์เด่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ฟันแนวทางฟันของอาจารย์เด่นว่าซั่น953 2ตัวก็59 53และ39ว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์เด่นว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขแล่นว่าซั่นพี่น้อง8 5 3มาตัวใดตัวหนึ่งอาจารย์เด่นแม่นขันเทพเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่าสรุปว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าอาจารย์เด่นเพิ่นว่าเนาะสรุปว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า5 8 5 3 5 7 2 5 9 3 2ตัวก็53 59 43 79 48และ93จากแนวทางของอาจารย์เด่นจ้า ต่อไปแล้วจ้าแม่นมากขันเทพวสันจ้า1 ธันวาเนาะเด่นที่สุดก็คือ3วสันจ้าเพิ่นว่า2ตัวก็30 31 33 34และ35พี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางนี้อยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า สรุปล่างว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสรุปเด่น บนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้7ออก7กับ7ล่างว่าซั่นงวดนี้เพิ่นให้5กับ8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าโซนก็จับ2ตัวมาให้8 4 8 5 8 6 8 7 9 4 9 5 9 6และ97แนวทางของอาจารย์สิงห์จ้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งบนและล่าง อาจารย์สิงห์ให้มาพี่น้องจับคู่ให้เรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด็ดว่าซั่นจ้าจากแนวทางของอาจารย์ยุทธนาผ้ารวยเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้อาจารย์ยุทธนาเพิ่นบอกว่าเด่น 829 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เด่นสุดข้างเทิงก็คือ 8 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จับตัวมาให้ก็คือ 283 918 285 ว่าซั่น จับคู่เทิงกับ 28 29 89 และ 85 เด่นล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เด่นล่างเด่นสุดก็คือเด่น 8 จับคู่ก็คือ 4 กับ 8 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จับมาให้ก็คือ 18 48 46 และ 86 จากแนวทางอาจารย์ยุทธนาพารวยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ดาวร้ายเจ็ดสีว่าซั่นจ้า หน่วยหลักหน่วยล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าดับหน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วดับหน่วยเทิงหน่วยล่างหน่วยบน งวดที่แล้วดับ 0 เอาอยู่จ้า งวดนี้ดับหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้อง ดับ 4 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางเลขดับดาวร้ายเจ็ดสีเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขดับแมงปอดำว่าซั่น ดับล่างเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วดับ 5 หลุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า งวดนี้ดับ 5 คือเก่าว่าซั่นจ้าพี่น้อง จากแนวทางดับล่างแมงปอเนาะจ้าเนาะ ต่อไปดับล่างแล้ว เพิ่นขอมาหลายงวด ยายไพศรีก็เพิ่นบ่มาลงให้ก็เลยหาบ่พ้อ งวดนี้หาให้แล้วเนาะจ้า หักคอเอราวัณว่าซั่น เลขดับหักคอเอราวัณเนาะจ้า งวดที่แล้วดับ 6 ล่างเอาอยู่จ้า ออก 57 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ดับ 3 ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าดับตัวเดียวกันกับยายไพศรีเลยเนาะจ้าพี่น้อง ดับ 3 ล่าง หักคอเอราวัณว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์นอตตี้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า อาจารย์นอตตี้เพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้รูด 8 ว่าซั่น เม็ดเดียว 8338 กัน 86 84 ฟัน 836 และ 834 จากแนวทางอาจารย์นอตตี้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า ลาวชนะว่าซั่น อาจารย์ท่านนี้ ยายไพศรีเพิ่นฮู้จักเพิ่นเองเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นให้ 75 มาเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 371 71 17 เม็ดเดียว 71 ว่าซั่นจ้า พี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้วัดใจบนตัวเดียวซั่น อาจารย์พายแก้วเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นว่า 914 149 และ 941 จากอาจารย์พายแก้วจ้า ต่อไปเลยจ้า ล่างตรงๆ ว่าซั่น แอดตะวันเพิ่นว่า 55 45 25 และ 85 ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ JP ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสรุปบนสองตัวบน JP เนาะจ้าพี่น้อง 93 95 98 53 55 58 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าสี่ชุดล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สี่ชุดล่างว่าซั่น งวดที่แล้วให้ 57 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ออก 57 ตรงๆ เลยเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่า 75 70 85 และ 80 สี่ชุดล่าง ลองเบิ่งจ้าพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า